สวัสดีครับ กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้มีอีกหนึ่งคลิปเป็นคลิปขี่อีกแล้วครับสำหรับรอบนี้ชัยอยู่ถนนหมายเลข สิบสอง ทางลงเขาค้อนะครับไปดูดีกว่าว่าทางลงจะชันไหม จะมีโค้งหักศอกหรือเปล่า แล้วก็ธรรมชาติสองข้างทางเนี่ยจะสวยหรือเปล่า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูยาวๆในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Instagram ชัย underscore day off เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกับเส้นทางขี่ลงเขาค้อกันดีกว่าไป
กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF ครับ รอบนี้เป็นคลิปขี่อีกแล้ว สำหรับรอบนี้เนี่ยกำลังจะเดินทางลงจากเขาค้อนะครับไปดูดีกว่าครับว่าเส้นทางบนถนนทางลงเขาค้อเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ทางจะชันจะมีโค้งอันตรายไหม เดี๋ยวรอบนี้จะถ่ายมาให้ดูกันนะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ยชัยก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์วิ่งอยู่บนถนนหมายเลขสิบสองนะครับ ถนนเส้นนี้วิ่งลงจากเขาค้อตรงไปที่อนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง ถ้าตรงไปอีกจะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว แล้วก็จังหวัดขอนแก่นครับ จริงๆแล้วเส้นทางนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่น่าสนใจในการท่องเที่ยวอีกเส้นทางหนึ่งเลยนะครับ กลับมาที่เส้นทางเขาค้อรอบนี้ตั้งใจจะถ่ายเส้นทางเขาค้อมาให้ดูนะครับเป็นเส้นทางลงครับ บรรยากาศทางลงเขาค้อช่วงแรกเนี่ยบรรยากาศดีมากๆมองไปไกลๆเห็นบรรยากาศภูเขาสลับซับซ้อนเห็นธรรมชาติสองข้างทางเนี่ยสวยมากๆเลยครับ สำหรับช่วงแรกเนี่ยทางยังไม่ได้ชันมากเท่าไหร่นะครับส่วนโค้งก็ไม่ได้มีโค้งเยอะเท่าไหร่ ขี่ง่ายมากๆนะครับถนนสองข้างทางเนี่ยก็กว้าง แต่ก็อย่าประมาทนะครับ เพราะว่ารถใหญ่เนี่ยวิ่งเร็ว เท่าที่สังเกตเนี่ยมีป้ายเตือนมาเรื่อยๆครับว่าให้ใช้เกียร์ต่ำ มีทางลาดลงเรื่อยๆครับ แต่ว่าไม่ได้ชันเท่าไหร่ วันที่ชัยไปขี่บนถนนหมายเลข สิบสอง เขาค้อบรรยากาศดีมากๆเลยครับ ฝนไม่ตกแล้วก็ท้องฟ้าสดใสด้วย ที่สำคัญช่วงท้ายปีแบบนี้เนี่ยอากาศดีมากๆนะครับ เย็นสบาย แบบที่บอกนะครับว่าเส้นทางลงเขาค้อเนี่ยโค้งไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เอาจริงๆเลยโค้งประมาณนี้กำลังขี่แบบสนุกๆเลยนะครับ ด้านซ้ายป้ายที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยลดความเร็ว หกสิบ นะครับ ด้านหน้ามีโค้งแล้วก็ทางลงนิดนึง ระหว่างทางทางลงเขาค้อมีร้านขายของฝากเยอะมากๆด้วยครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทางกลับเนี่ยก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมืออยู่แล้ว ขี่มาได้แป๊บเดียว เดี๋ยวไปพักรถแล้วก็พักคนแป๊บหนึ่งครับ ขี่รถเส้นทางแบบนี้ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ ไปขี่กันต่อครับ อันนี้ขี่มาได้เกือบครึ่งทางแล้วครับ สำหรับช่วงครึ่งทางแรกเนี่ย ทางไม่ได้ขี่ยากนะครับ สรุปขี่แบบสบายๆชิวๆด้วยซ้ำ เอาง่ายๆเลยเนี่ย สายสองล้อหรือว่าสายสี่ล้อมือใหม่ก็ขี่ได้ครับ ระหว่างทางมีศาลาให้พักคนแล้วก็พักรถเรื่อยๆด้วย สำหรับสายสองล้อขี่เจอบรรยากาศแบบนี้เข้าไป อารมณ์ดีขึ้นเป็นกองเลยนะครับ สำหรับสภาพอากาศบนเขาค้อ โดยรวมด้านบนเนี่ยจะมีอากาศเย็นทั้งปี ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะเย็นสบาย แต่ถ้าเป็นช่วงสิ้นปีเนี่ยอากาศจะหนาวจัดนะครับ เส้นทางทางลงเขาค้อมีคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารเรื่อยๆใครที่ได้มาเที่ยวเนี่ยลองแวะได้นะครับเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆด้านหน้าป้ายเตือนทางโค้งรัศมีแคบครับอันนี้ชัยขี่เลยครึ่งทางมาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าขี่ยากอะไร เป็นการขับขี่แบบสบายๆบรรยากาศสองข้างทางก็สวยนะครับ ถนนก็ดีด้วยครับ วันที่ไปเนี่ยโชคดีด้วยนะครับรถน้อยจริงๆแล้วเส้นทางเขาค้อเป็นอีกหนึ่งเส้นทางครับที่เห็นชาวไบเกอร์สองล้อเนี่ยเยอะมากๆไม่ว่าจะมาแบบเดี่ยวแบบคู่หรือว่าแบบกลุ่มดูแล้วก็อบอุ่นดีนะครับตอนนี้กำลังขี่ไต่ระดับลงมาเรื่อยๆถนนด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นโค้งรูปตัว เอส ยิ่งเห็นก็ยิ่งอยากเข้าโค้งครับเวลาที่เราเห็นต้นไม้สีเขียวไปเจอกับท้องฟ้าสีฟ้าสดเหมือนอยู่ในความฝันยังไงอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับบางคนเนี่ยจุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยวคือสถานที่ท่องเที่ยวแต่สำหรับชาวไบเกอร์แบบชัยเนี่ยจุดหมายปลายทางอยู่ที่ถนนนะครับได้ขี่อยู่บนถนนสวยๆบรรยากาศดีๆอันนี้แหละครับคือจุดหมายปลายทางของชาวไบเกอร์แต่ละคนมีจุดหมายปลายทางแล้วก็ความชอบไม่เหมือนกันนะครับถ้ารู้ว่าตัวเองชอบทำอะไรได้เร็วอันนั้นแหละครับคือความโชคดีที่สุดแล้วตอนนี้เริ่มไต่ระดับลงมาเรื่อยๆแล้วครับเอาไว้รอบหน้าเนี่ยจะมาขี่ที่ถนนหมายเลขสิบสองเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ใหม่นะครับรอบหน้าจะหาที่เที่ยวแล้วก็ที่พักสักคืนหนึ่งสูบบรรยากาศดีๆวิวสวยๆของเขาค้อครับ เป็นไงบ้างครับกับเส้นทางหมายเลข สิบสอง ทางลงเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ รอบนี้เก็บบรรยากาศสองข้างทางทางลงเขาค้อมาให้ดูครับ สรุปทางลงเขาค้อไม่ได้ขี่ยากนะครับ ทางไม่ได้ชันแล้วก็ไม่ได้มีโค้งหักศอก ถนนดีด้วยครับ แล้วก็ขับขี่ง่าย ที่สำคัญเลยเนี่ยบรรยากาศสองข้างทางสวยมากๆครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเส้นทางนี้ชัยชอบมากๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเส้นทางนี้บ้าง คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ชัยเปิดแพลตฟอร์มใหม่นะครับ ไลน์ แอด ช่องเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ เอาไว้อัปเดตข่าวสารของช่อง CHAIDAYOFF ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับ รอบหน้าจะไปไหนเนี่ยฝากติดตามด้วย สำหรับรอบนี้ชัยขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ